สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้เจริญผู้หมายตัวปัญญานะครับ วันนี้เรามาเปิด Burst of Destiny หนึ่งซอง เนื่องด้วยงบประมาณนะครับที่ไม่มีของเรา มาเปิดมาดูกันครับว่ามีอะไรกันบ้าง อ่ะ มีชูชิป มีเอ่อตัวอะไรวะเนี่ย แล้วก็มีม้าหน่อย อืม super rare ฮะ super rare ซอสโซ คือช่องเราก็ไม่ได้มีสปอนเซอร์แต่อย่างใดนะครับ วันนี้มาเปิดเล่นๆเฉยๆแหมได้อยู่ได้อยู่ โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้ ไปละ บ๊ายบาย